ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วครับกับ
อ่า
Longines ครับผมก็ดีใจมากๆครับได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับก็
อืม
อืม
ก็ยินดีมากๆครับเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็สะสมนาฬิกาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับเราครับแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราชอบครับ
มันเข้ากับไลฟ์สไตล์โอ้ตรงไหนคะ
คือผมเป็นคนชอบของเก่าครับพี่
อ่า
ชอบรถเก่า
อ่า
อ่า
ชอบเอ่อนาฬิกาเก่าๆ
อืม
ครับ
ดีไซน์มันเก่าๆหรือไงครับโอ้
ใช่ครับ เพราะว่าอย่าง Longines เนี่ยก็จะมีหลายตัวที่ทำเป็นแบบ
คลาสสิก
Heritage นะครับ เพราะว่า Longines เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีมาเกือบ สองร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าเป็นอันดับ สาม ของโลกอะครับ ผมก็ก็มีนาฬิกาที่แบบออกมาเยอะแยะมากมายที่เคยโด่งดังในยุคก่อนอย่างเงี้ยครับ Longines ก็มีการนำกลับมาเป็น Heritage ครับ ซึ่งพวกคอลเลกชันพวกนี้ผมจะชอบมากเป็นพิเศษครับ
แล้วมีรุ่นใหม่ออกมาตอนนี้
สะสมไป
ครับ
รุ่นที่โอใส่เป็นมันเป็นยังไงรุ่นนี้
ที่โอใส่อยู่ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกรุ่น Hydro Conquest นะครับ ก็อันนี้จะเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ ซึ่งเอ่ออย่างปีที่แล้วโอก็เปิดตัวไปแล้วก็เอ่อจะเป็นนาฬิกา stainless steel อย่างเดียว แต่ปีนี้เนี่ยก็จะเป็น two tone ครับ ก็จะเป็นแบบ Yellow Gold เป็น Pink Gold ที่บวกกับ stainless ครับ แล้วก็มีเอ่อ movement หรือว่าตัวเครื่องกลที่ เพิ่มดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีมีใส่ตัว silicone hairspring ครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการป้องกันนาฬิกาจากสนามแม่เหล็ก เวลาเราเอ่ออยู่ในที่ต่างๆ บางทีก็จะมีสนามแม่เหล็กทำให้นาฬิกาเนี่ยอาจจะเดินไม่ตรงได้ครับ แต่ตัวนี้ก็คือไม่มีแน่นอนเพราะว่ามีตัว silicone hairspring แล้ว
แล้วราคาก็จับต้องได้ใช่ไหมโอ้
จับต้องได้ครับ คือนาฬิกาจะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ อย่างที่โอ๊ตสวมใส่อยู่นี้จะประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับก็ผมว่ามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปเทียบกับราคากับความสวยงามที่Longines
อืม
ให้มา
ฝากใครสนใจอยาก
อ่าแฟน
มีแบบโอ้ค่ะ
ครับ ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปที่ที่Longines ได้เลยครับ ก็ไปที่ช็อปได้เลยครับ
เออ
ก็จะมีหลายที่มากๆ แล้วก็จะมีเอ่อเอ่อสอบถามพี่ๆเขาได้เลยครับ แล้วก็จะมีแบบอยู่ในห้างชั้นนำทุกที่เลยครับช็อป Longines นะครับ
เออ
ก็ไปสอบถามได้ไม่ใช่แค่ของผู้ชายนะครับเอ่อของผู้หญิงก็มีด้วยครับ
อืมถามถึงทรงผมยังมีความเซอร์อยู่จาก
ครับ
อ่า
ละครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะกับเริ่ม
ยัง
ยาวที่สุดในชีวิตเลยฮะตั้งแต่เคยไว้มาครับ
เข้า <laughs> เออ
ก็รู้สึกแปลกๆครับก็รู้สึกว่าเออต้องดูแลผมเยอะครับ
อืม
อืม
ปกติไม่ไม่ค่อยสระฮะเดี๋ยวนี้ก็
อืม เออตอนนี้เป็นไง
ต้องสระมากขึ้น
คือจริงๆ
ครับผม
เริ่มมันเซ็ตยากไหมโอ้พอ
ถ้าไม่ได้เล่นละคร
เซ็ตลำบากครับโอ้โหยุ่งเหยิงเลยฮะ
ตื่นเช้ามาเออ เออ
ครับผม ก็จะมัดผมฮะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ออกไปไหนก็จะมัดผม
เออ อื
เออคือถ้าไม่ได้เล่นละครโอ้ก็จะไม่ไว้ผมยาวเป็นคนไม่ได้ชอบผมยาวอะไรเงี้ย
ม
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นคนแบบว่าเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ค่อยจะไว้ผมยาวเท่าไหร่ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับในชีวิต
อืม
เออ
ที่ผมยาวขนาดนี้
ชินกับ
ในเรื่องมันมันต้องยังไงอะทำไมผมยาว
ในเรื่องก็เป็นเป็นเด็กแบบ
อ่ะต่อค่ะต่อค่ะเออเป็นยังไงคะ
ก็ในในเรื่องก็คือ มันมันต้องผมยาวพี่ ในเรื่องเป็นเด็กช่างครับผม
เออ
อ่
ยาวไม่ก็ไว้ผม
เออ
า
ยาวอะไรเงี้ยครับ
อืมต้องทนอีกกี่เดือนโอ้
เอออีกน่าจะเป็นปีฮะ
โอ้โห
หาเป็นปีเลย
ครับพี่
ทำไมละครถ่ายยาวขนาดนั้นเหรอ
เหรอ
ผมคงไว้ต่อไปด้วยครับ
อ๋ออ้าว
ครับพี่
เออ
ทำไมไม่ไม่ชอบจะเริ่มชอบจะ
คือเริ่มชอบแล้วเหรอ
เริ่มชอบแล้วฮะ
ไว้ต่อเออเออ
ครับพี่
มันมันได้ทำทรงอะไรเยอะดีใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแม่แม่ช่างผมก็
เออ
happy ครับผมเขาบอก
อืมตั้งใจจะไว้ยาวขนาดไหนโอ้ไม่ใช่ไว้ผมบ๊อบเลยนะ
เออ แค่นี้ก็พอ จ้า
จริงๆเริ่มชินกับตัวเองหรือยังเพราะว่าแบบพวกพี่ก็ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ไม่ค่อยชิน
พี่ไม่ชินใช่ไหม
อืม
เออ
ผมก็เริ่มชินแล้วเพราะว่าผมเห็นตัวเองนานบ่อยอะครับพี่แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ต้องปรับตัวครับเพราะว่าการที่มีไว้ผมยาวมันก็ต้องดูแลด้วยครับเพราะโอเองก็เอ่อก็มีปัญหาเพราะว่าเราบางทีเราเล่นกีฬาเราก็สวมหมวกเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าเหมือนอับชื้นอะไรเงี้ยครับก็ต้องต้องใช้
เออ อ่า
ยาสระผม
อืมทำให้หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
โฆษณาต่อเลยไหม
<laughs> ก็จะได้ต่อ
ครับก็คือ <laughs> นั่นแหละครับก็คือต้องดูแลใช่ฮะ
เออ ปกติสระไม่สระนานสุดกี่วันคะ
สองสามวันนะ
อ่าสองวันเลยเหรอ
ครับ
อืม
และอย่างและอย่างนี้
ลืม
เออ
แต่คือเดี๋ยวนี้ทุกวันละ
งาน
อื
ครับ
ม
อืม
อืม
สะอาด
ใกล้ใกล้ใกล้เลยยังใกล้ปิดกล้องยัง
ใกล้แล้วครับ
อืมใกล้จะได้ดูหรือยัง
กลางปี
กลางปีนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงคะกับญาญ่า
สนุกครับก็รู้สึกว่าแบบร่วมงานกับย่าแล้วก็รู้สึกว่าย่าเป็นคนที่แบบเอ่อ สู้มากๆเลยเป็นผู้หญิงที่แบบสู้มากๆแล้วก็ไม่บ่นนะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้อะไรเงี้ยก็แบบพอบางทีแบบถ่ายกันดึกๆก็เราก็โอ้โหไม่ไหวแล้วหมดแรงหันไปน้องยังตาแข็งเลย
อืม ตา
ไม่รู้ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร
น้องแอบโดบอะไรหรือเปล่า
ตาปึ้งเลยคือแบบพร้อมทำงานอะไรเงี้ยอืม
เราก็สู้ไม่เราก็จะต้องแบบสู้ต่อ
แล้วก็เลิกสู้ไปด้วย
เราก็ต้องสู้ไปกับน้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเราก็ก็สนุกครับก็เป็นผลงานที่พี่ได้ทำอะไร หลากหลายที่เราไม่เคยได้ทำ
จะได้เห็นเคมีแบบความน่ารักของเรากับญาญ่า
ขาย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 โฆษณาให้เรา
ที่สุดฮะคือมันเยอะมาก
อืม
ขายโฆษณาขายโฆษณา
อะบอกเล่าไม่ได้
นิดนึงก็ได้
<laughs> คือเคมีก็ดีครับคือรู้สึกว่าน้องเขาเขาเปิดด้วยเวลาเราเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันไม่มีอะไรมาปิดกั้นครับสองคนก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วพ
พี่โอเห็นช่วงนี้เล่นเซิร์ฟสเกต
อ่าครับ
ครับ
จริงๆโอ้เป็น
เล่นมานานหรือ
เขา
เล่นมา
ยังครับ
เป็นมานานแล้ว
ยุคแรกๆเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
เซิร์ฟเลยกับโอ้
แต่จริงๆโอเล่นเป็นสเก็ตบอร์ด
อ่
อ่า
ปกตินี่แหละครับเป็นสเก็ตบอร์ดปกติแต่ว่าทุกวันนี้เซิร์ฟสเก็ตนะครับที่มัน
า
อ่า
กำลังฮิตอยู่อะไรเงี้ยครับก็
อ่าแล้วยังไงเราเราทดลองแล้วแล้วมันต่างกันยังไงกับสเก็ตบอร์ดที่เราเล่นเธอ
ผมก็พยายามฮะก็มีหลายคนปรึกษาเข้ามาแจ็คแฟนฉันล่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาว่าไง
บอกว่า
มาหลอกมาหลอก
เออ
เออสอนสอนเล่นสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตหน่อย
ขายอะไรอีกไหมคะ
เออ
จะไหวไหมอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ครับแต่ก็เห็นรู้สึกพี่ซาร่ามั้งกำลังจุงอยู่ผมเห็น
เออเออ
ก็จุงอยู่
สภาพแล้วผมว่าบอกว่าแจ็คเอออย่าเล่นเลยร้องเพลงเถอะ ดีแล้ว
แล้วไม่ได้มาหลอกขายอะไรอีกใช่ไหมคะ
แต่เหมือนช่วง
ไม่หลอกแล้วพี่พอแล้วพี่ครับพี่นี่
โดนมาเยอะแล้วเหรอคะ
โดนมาเยอะแล้วครับนี่เจ็บมาเยอะแล้วก็ช่วงนี้ก็ ก็รู้สึกเราต้องเก็บตังค์แล้วเพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็หลอกเราอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ช่วงนี้เราไปเล่นที่ไหนพี่โอ
ส่วนใหญ่ผมก็ไปเล่นลานสเก็ตครับที่ผมไปเล่นบ่อยก็สวนเบญครับแต่ส่วนใหญ่เป็นสเก็ตปกติ
อืม ล่า อ่าล่าสุดเราเห็นดราม่าไหมที่ คนเขาแห่ไปเล่นตรงสนามหลวงกัน
อ๋อครับ
เราได้เห็นข่าวนี้ไหม
ไม่เห็นว่าดราม่าพี่แต่รู้ว่าคนไปเล่นเยอะมาก
อ่า เหมือนตอนนี้เขาสั่งห้าม
อ๋อครับคือผมผมก็เข้าใจครับเพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันเป็นการแบบว่าเราต้องรวมตัวไงครับแต่ว่าเอ่อเท่าที่โอเห็นก็คือบางทีคนที่เล่นเขาก็อยู่รักษาระยะห่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมผมว่ามันก็ อืมก็ต้องระวังครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องการ์ดไม่ตกอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องดูแลด้วยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเรากังวลอะไรไหมกับความผาดโผนอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบเอ้ยเราก็ต้องใช้หน้าตา ในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะไม่เอาหน้าลงครับ
อ่า เคยเคยล้มเลยอะค่ะ
เอาเอาเข่า
เอาตูดลง
อ่
เออ
เอาตูดลง
า
ตูด
ยัง
ช้ำไม่เป็นไรไม่มีใครถ่าย
แสดงว่าเคยโดนแล้ว
โดนบ่อยครับ
แสดง
บ่อย
เออ
ว่าซ้อมท่าลงเอาไว้เวลาล้ม
ใช่ครับ คือเวลาเราเล่นเล่นบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเทคนิคอยู่เลยใช่ไหม
เหมือนเราเล่นบาสเล่นบอลเงี้ยครับ เราก็จะรู้ว่าเราจะล้มท่าไหนอะไรเงี้ย ไม่ให้เราบาดเจ็บอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เจ็บตรงไหนหนักสุดตอนที่เรา
ยัง
สมัยก่อนก็จะข้อเท้าจะพลิกบ่อยครับ
อ่า
ครับ แล้วก้นกบก็จะไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
ดุ้งดุ้ง
ตอนตอนนี้ก็ยังเดินไม่ค่อยปกติ
ตอน
อืม
ปกติครับตอนนี้เดินตรงเลยจ้ะ
เอ้ยเอา
แต่ไม่เคยมีแบบบาดเจ็บหนัก
จ้ะ ก็เคยครับบางทีก็แบบหลังฟาดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เดินเดินแบบเจ็บหลังมากๆเลย
อืม ไปเลยอ่า
มันมีคนห้ามเยอะไหมคะว่าเออเราจะต้องใช้ร่างกายหน้าตาทำงานออกมาเล่นกีฬาผาดโผน
ๆเออในการทำงานอะไรเงี้ย
แต่ผมว่ามันแล้วแต่คนครับ บางคนอาจจะชอบกีฬาที่แบบว่า ที่แตกต่างออกไปอะไรเงี้ย แต่โอเองเป็นคนที่โตมากับกีฬา extreme แล้วก็ชอบสเก็ตบอร์ดมากครับ
อืม
ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย เคยคิดว่าจะหากินกับสเก็ตบอร์ดครับ แต่ว่าเออมันไม่รอดครับพี่
เออ
แต่ว่าคือก็มันก็ยังไม่ทิ้งครับ มันก็เป็นอะไรที่เราชอบแล้วเราก็
อืม
มีโอกาสเราก็จะไปเล่นอะไรเงี้ย
อืมก็ save ตัวเองเอา
หลังๆนี่ก็พาหวานใจไปเล่นด้วย
ใช่ครับ
อืมเป็นไงฮะกับจันจิจันจิเล่นง่ายไหม
ได้ครับเล่นได้ครับ
<laughs> เราต้องสอนเยอะไหมโจ
ไม่สอนฮะ
อ่า
ทำไม
เขาได้อยู่แล้วเหรอ
เขาได้อะไร
เขาได้อยู่แล้วสอนแล้ว
อ๋อ
อ่า
เขางง
เออ
ไม่สอน
เออ
ครับ
ทำถึงหนังฮ่องกงตอนนั้นที่เลื่อนมา
เออ
กี่ปีแล้วไม่รู้
เลื่อนมา
ใช่ฮะ
หลายปี
อืม
สองปีได้ไหมคะ
เออ น่าจะสองปีครับ ผมก็เป็นหนังที่ผมไปถ่ายเอาไว้ที่ฮ่องกงครับก็หวังว่าจะน่าจะใกล้ได้ออกแล้วครับ
อืม
น่าจะได้ฉาย
เออตัวโอ้ลุ้นขนาดไหนเพราะว่าเออมันก็เลื่อนมาหลายรอบแล้วอะไร
ก็ลุ้นครับ เพราะว่ามันเป็นผลงานที่เราก็แบบได้ร่วมงานกับนักแสดงดีๆหลายคนมากเลยผู้กำกับชื่อดังด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปถ่ายหนังของฮ่องกงเลยอะไรเงี้ย
อันนี้มันอั้นมานานแค่ไหนออก
อั้นมาสองปีแล้วจ้ะ
อันนั้น
อั้นมาสองปีแล้ว
จริงๆเราเช็ค
อันเหมือนอันหวยเลย
ทางโน้นตลอดไหมคะว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่ไหม
เออ
ก็มีครับผู้จัดการเช็คอยู่ตลอด
อืม
อืม
ถ้าฉายจริงๆเราต้องเดินทางไปโปรโมทที่นู่นไหมโอ้
ไปครับ
อืมอ๋อ
มีคนบอกมาไปครับ
เออเออ นี่เออต้องต้องประสานกันก่อนเพราะว่าเรื่องการเข้าประเทศการเดินทางยังยังไม่สะดวกเท่าไหร่เออ
เออเตรียมตัวกับตรง
ใช่ครับ
จะเตรียม
นี้ยังไง
ก็ก็ถ้ามีโอกาสต้องไปจริงๆครับ
ตัวยังไง
ก็คงต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องมีการกักตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม อื
ดูเหมือนเราจะกลัว
ม
ก็ไม่กลัวหรอกครับ ก็คือเราเราก็เราก็อยากทำงานของเราให้อยากให้มันออกมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วที่ไทยคะมันจะมีโอกาสได้มาฉาย
มีสิทธิ์ครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าเมื่อไหร่
ไม่ยังไม่รู้โปรแกรม
ยังไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ครับ
โอ้อะไรอย่างโปรเจกต์ไอ้หนังเรื่องขุนแผนที่ตอนแรกวางไว้สองถึงสามภาคอะไรเงี้ย
ครับ
จะสานต่อไหมฮะหรือว่า
ตอนนี้ยังยังยังไม่เห็นนะครับ
แบบ
อืมอืม
ยังไม่ได้ข่าวแต่ทางผู้ใหญ่มา
อืม
เสียดายไหมฮะเพราะว่ามันภาคแรกก็ค่อนข้างแบบประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะ
เออ
คือผมเองก็ชอบมากครับก็ชอบผลงานแล้วก็ชอบแบบว่า
อืมอืมอืม
ซี จี ทุกอย่างที่เขาทำออกมาแบบสุดยอดมากอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็คงอีกทีหนึ่งครับ
อืม คือเราทางผู้ใหญ่
ใช่ครับ
อืม
ไอ้ขบก็ยังไม่ได้บอกอะไร
ยังครับ